ตอนนี้เป็นขั้นตอนเซ่นไหว้
พญาเจ้าซึ่งสิ่งสถิตอยู่
ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วให้รับรู้ว่าตอนนี้ลูกหลาน
ใน กองจกามา พระจร สวรรค์
มา ทำพิธีแต่งงานนะคะก็สิ่งที่ คนเฒ่าคนแก่
ซึ่งสิ่งสถิตอยู
ขอก็คือให้ลูกห่ลานมีชีวิตครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ภูผาเววและคูหา
นี่นะคะ อันนี้เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเรียก
ยอดกิริจันทเลข
ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับนะคะส่วนทางนี้ก็เป็นของเจ้าสาวค่ะ
วิมาน อยู่ในอากาศ
อันนี้คือบรรยากาศนะคะระหว่างพ่อพราหมณ์นะคะเรียกขวัญนะคะ
วิมานาถมนเทียนทองที่เประเท
นี่ค่ะพ่อพราหมณ์นะคะ
จกาเม ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ ในเกาะแก้ว เมืองหลวง พระนคร น้อยใหญ่
แล้วทางเจ้าสาวก็กำลังเสิร์ฟอาหารนะคะ
ซึ่งสิ่งสถิตนา อยู่แค่หสถานน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชน
ส่วนเราก็เป็นญาติผู้ใหญ่ทาง
บทนา
ฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ
ภูมา
เราก็มานั่ง ร่วมแสดงความยินดีนะคะ
สิ่งสถิตประกบเนื้อองสาร พระภูมิเจ้าที่จยันตุเทวาข้าพเจ้า
พ่อพราหมณ์เรียกขวัญเพราะมากเลยนะคะ
ก็อัญเชิญ ให้เร่งรีบมา ในวันนี้ ให้พร้อมกัน
ของที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนำมานะคะก็ม
ซึ่งีสิ่งสถิตอยู
ขนมนะคะตามประเพ่ณีนะคะใส่เป็นถาดๆมาเมื่อกี้ก็ยก
ในสถานใด
ไปบ้างแล้วนะคะก็มีหัวหมูนะคะ แล้วก็มีไก่ต้มนะคะเพื่อน่ๆ
ซึ่งสิ่งสถิตอยู ไว้น้องคลองบึงบาง
เป็นประเพณีที่เราสืบต่อกันมา
แม่น้ำใหญ่ไพรเพชรสภาสาร
ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายนะคะทุกวันนี้เราก็ยังอนุรักษ์ประเพณีในงานแต่งงานแบบโบราณอยู่นะคะ
นกยอดยาและดาวันที่เสมอกันนะ ก็ดี ไม่เสมอกันก็ดีคันธาปนาคา ใช่แต่เท่านั้นเมื่อไรมีอีกต้องรักษา ของธรรมกรุณาปนาธาธิกันตัง ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในสถานใด
ตอนนี้เส้นไหว้ก็เสร็จแล้วก็จะเอาไปเทนะคะ
ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ ในสถานใด
นี่
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ให้ก็มายังสำนักแห่งนักปราชญ์อาจแสดงธรรมสัตถโวเม สุนันตุดูก่อนสัพปรุษพุทธบริษัทนาทั้งหลายเอ่ย ธรรมสวนกาโล ถึงเวลา ฤกษ์ยามดี สุนันตุข้าพเจ้าขออัญเชิญ ให้ก็มาสดับรับฟังพระสธรรมมา พร้อมกันอยัมปทันตาดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์พระเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เข้ามา มัวส่งประชุมให้พร้อม เพรียงกันใน สถาน ที่นี้เถิด
อันนี้พ่อพราหมณ์นะคะ
เมียไปจะลองวิ่งได้ ยืมจนเฮาตกจน จนน่ะยืมจนละคลองอ่ะพวงมาลัยพวงโอยนู
ตอนนี้ก็ แม่เจ้าบ่าวก็คล้องพวงมาลัยให้เจ้าสาวนะคะ แม่ เจ้าสาวก็คล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าวค่ะ
បាទ วางวางហើយក៏ចង់ដៃអុយគូនចៅនើយកមកចង់ដៃគូនចៅ។